ตรงนี้ก็เป็นข้อเสนอที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าการมีส่วนร่วมในการเขียนแม่แบบขึ้นมาแล้วยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็เข้าใจความต้องการของคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าการทำงานในอดีตเนี่ยเป็นระบบไซโลต่างคนต่างทำใช่ไหมพอต่างคนต่างทำมันก็พัฒนาไปได้ลำบากนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นข้อเสนอที่ดีครับ
แกไม่เปิดไมค์อ่ะ
มีการพูดถึงเชียงใหม่ว่าถูกแช่แข็งมานาน เราจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องของการถูกแช่แข็งของเชียงใหม่ยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้ก็รับฟังปัญหาไปเยอะนะครับเรื่องของการแช่แข็งดองเค็มนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีหลายๆอย่างหลายๆมิติที่เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับเรื่องของการขยาย infrastructure ทั้งหลายนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวหลายๆประเด็นก็ต้องมาแก้ไขกันนะครับก็มีการบ้านเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เรื่องวางตัวรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
อย่างแล้วขอแค่เลือกตั้งก่อนแล้วกันนะครับวันที่14นี้เลือกตั้งก่อนนะครับ
สำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ตอนนี้ของนายกนะคะว่าในพื้นที่ ดูแข่งขันกันดุเดือดอยู่
อ๋อผมว่าเราแข่งขันสูงทุกอันนะครับทุกๆพื้นที่แต่เราก็มีความมั่นใจว่า อันนี้ถือว่าเป็นโฮมทาวน์ของเราด้วยนะครับแล้วก็ เรามั่นใจว่าเราจะยกทั้งจังหวัดนะครับตรงนี้ก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับ
แต่ยังเขตเมืองเองพรรคก้าวไกลก็ดูเหมือนจะพยายามตีเมืองที่เป็นเมืองพื้นที่ศูนย์กลางของแต่ละจังหวัด
ก็คงไม่ใช่แค่ก้าวไกลครับก็มีหลายๆพรรคการเมืองด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ เราก็ต้องมาเนี่ยอย่างวันนี้ก็มาเต็มทีมเลยก็เห็นอยู่เนี่ยนะครับเราก็มาให้ความสำคัญ กับจังหวัดเชียงใหม่เพราะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ
ถ้าดูกระแสตอนนี้แล้วกังวลไหมคะกับกระแสของก้าวไกลที่ดูเหมือนจะมาแรงยิ่งช่วงโค้งสุด
นะครับ ไม่ครับก็เรายังมั่นใจว่าเรายังได้เป็น พรรค คะแนนเสียงส่วนมากอยู่ดีครับ
ขอดูท่าทีคุณทักษิณนิดนึงค่ะตั้งแต่ทวีตออกมานี่ คิดว่ามันส่งผลกระทบกับคะแนนความนิยมหรือคะแนนเสียงของพรรคจากนี้ไปไหมคะ
ผมคิดว่าเอาเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันว่าท่านเองท่านเป็นคุณพ่อเป็นคุณตาเป็นคุณปู่แล้วเนี่ยครับตรงนี้ก็เห็นใจนะครับเพราะว่าที่ท่านพูดมาว่า17ปีไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ยแล้วก็ อายุท่านก็มากนะครับท่านเองท่านก็อยากที่จะกลับมานะครับแต่การที่จะกลับมานี่ก็ท่านก็พูดชัดเจน ข้อหนึ่งคือกลับเข้ามาเข้ากระบวนการกฎหมาย ข้อ2ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าการที่ท่านประกาศจะกลับมาในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลปัจจุบันยังรักษาการอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยนะครับ
ก็มีการตั้งข้อ
อันนี้พี่น้องต้องเป็นคนตัดสินเองครับผมเองผมพูดในฐานะที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็เป็นคุณพ่อว่าเห็นใจท่าน นะครับแล้วก็ ข้อความที่ท่านส่งมาก็ชัดเจน นะครับว่าไม่เกี่ยวกับเพื่อไทย นะครับแล้วก็เข้ากระบวนการกฎหมายนะครับ
จากข้อความนั้นนะครับได้ประเมินไหมครับว่าจะมีผลบวกผลลบกับคะแนนเสียงในการเลือก ตั้งครั้งนี้ของพรรคนะครับ
ไม่ได้มีการประเมินครับ
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับเพื่อไทย
ไม่มีคอมเมนต์ครับตรงนี้ครับ
เมื่อวานคุณอนุทินบอกว่าที่คุณเศรษฐาไปพูดเรื่องของกระทรวงจะยึดกระทรวงคมนาคมไว้เอง คุณอนุทินก็มองว่ายังไม่มีการเลือกตั้งเลย ยังไม่มีรู้ว่ามีอะไรอยู่ในมือ ยังไม่มีสสอยู่ในมือแต่มีการพูดถึงเรื่องโควต้ากระทรวงไปแล้ว มองว่ามันยังไม่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะ
ผมก็ต้องขอความเป็นธรรมด้วยนะครับว่าหลายๆพรรคเองก็พูดว่าถ้าเกิดจะได้เป็นรัฐบาลจะเอากระทรวงอะไร นะครับกระทรวงคมนาคมก็เป็นกระทรวงหลักเหมือนกัน นะครับวันนั้นที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปพูดกับ สหกรณ์แท็กซี่ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระทรวงคมนาคม ทางพี่น้องชาวแท็กซี่ทุกคนก็บอกปัญหามาซึ่งเป็นปัญหาที่หมักหมมมานานมากนะครับเกิดจากรัฐบาลปัจจุบันก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าโดยสารขั้นพื้นฐานไม่ว่าเป็นกฎกติกาในการทำการค้าขายทั้งหลายก็มีปัญหาเยอะ นะครับวันนั้นผมไปพูดในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกนะครับแล้วก็พูดเกี่ยวกับพี่น้องสหกรณ์แท็กซี่ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระทรวงคมนาคมนะครับกระทรวงคมนาคมก็เป็นที่เข้าใจว่าเป็นกระทรวงกันหลักอยู่แล้วเป็นหนึ่งในกระทรวงเศรษฐกิจซึ่งพรรคเพื่อไทยมีความชำนาญในการที่จะบริหารกิจการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปประกาศว่าผมจะยึดแต่ว่ามีคำถามมา ว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลก็ อย่าไปยกกระทรวงนี้คนอื่นผมก็บอกว่าใช่แน่นอนแล้วคงไม่ยึด นะครับไม่ได้เป็นการไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน แต่ว่าต้องไปดูทั้งหมดว่าในที่เกิดที่เรามีการสนทนาเรื่องนั้นเกิดขึ้นมันมาที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับก็ขอความเป็นธรรมด้วยแล้วกันไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ล่วงอำนาจพี่น้องประชาชนแน่นอนครับเลือกตั้งมาก่อน นะครับเลือกตั้งมาก่อนแล้วก็ต้องมีการประกาศผลจากทางกกต.ด้วย นะครับตรงนี้เป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วนะครับ
คุณอนุทินนะฮะการให้สัมภาษณ์เมื่อ
เหมือนคุณอนุทินเนี่ยจะ discredit เหมือนกับว่าคนที่พูดออกมาพูดเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจจริง คุณเศรษฐาในฐานะประธานที่พูดเรื่องของการจับมือไม่จับมืออะไรเนี่ยตรงนี้เคยมีอำนาจมากน้อย
ผม มีความเข้าใจในการเมืองดีนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของการเล่นการเมืองพื้นฐานของการที่มาทำงานการเมืองเนี่ย เราเข้ามาทำเพื่อพี่น้องประชาชน คนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชน นะครับผมไม่ปฏิเสธว่าผมไม่มีอำนาจจริง นะครับที่คุณอนุทินพูดก็คงถูกผมไม่มีอำนาจจริงอำนาจจริงก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ